ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวที่แหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยด้านเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเรื่องโลกนี้เป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองงูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมบอกจากกรุงศรีไปขับตีเมืองจันทร์
ขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวไทยที่ติดตามผมทนายโสนิสุวรรณี วันนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2565 ไปแล้วครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ เวลาก็ทำหน้าที่ นะครับเดินไปตามภารกิจหน้าที่ใครหยุดยั้งไม่ได้ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันแหละครับ พี่น้องชาวไทยที่ติดตามผม นะครับพี่น้องชาวไทยที่ผู้รักชาติทุกท่าน นะครับวันนี้เรามาตรวจสอบดูว่า ก่อนจะถึงวาระสุดท้ายความตายของเรามาถึงเนี่ยเราได้ทำความดีอะไรเอาไว้ให้กับ คนที่เรารักเอาไว้ให้กับประเทศชาติของเรา นะครับเอาไว้บ้างอะไรที่เรายังไม่ทำไม่รีบทำขนขวายทำเสียตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ สำหรับพี่น้องชาวไทยที่ ต้องการให้บ้านเมืองของเราหลุดพ้นจากอำนาจ เผด็จการทหารที่ชั่วร้าย นะครับอำนาจนักธุรกิจการเมืองที่ไร้อุดมการณ์ที่จะทำเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติ ของเราที่เลวร้าย นะครับ วันนี้ก็คงจะต้อง ประเดี๋ยว สนทนากัน นะครับก่อนที่จะสนทนากันเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องคุณภาพของประเทศชาติ การบริหารจัดการของรัฐบาล นะครับก็ ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยพุทธที่ต้องการคุ้มครองปกป้องพระพุทธศาสนา นะครับเพื่อให้ พระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็น นะครับพระรัตนตรัยที่อยู่ในแผ่นดินไทยของเราให้ลูกหลาน คนไทยของเราเนี่ยได้ศึกษาได้พัฒนาชีวิตจิตวิญญาณ เพราะว่าเราถือว่า พระรัตนตรัยของเรานี่คือสิ่งที่ประเสริฐสุดแล้ว นะครับ ก็ต้อง นำเรียนพี่น้องผู้ฟังรายการก่อนนะครับ โดยเฉพาะพี่น้อง ชาวไทยพุทธที่ เข้าร่วมโครงการ นะจัดตั้งนักกฎหมายทนายชาวพุทธ นะครับเราจะเดินไปให้ถึงเป้าหมายนะครับจะต้องมีทุกจังหวัดเพื่อดูแลพระภิกษุสงฆ์ นะครับดูแลพระพุทธศาสนา ตามกรอบกฎหมายที่เรามีอยู่ นะครับนำเรียน วันนี้ความคืบหน้า ของงาน นะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดหนึ่งที่ พี่น้องชาวไทยพุทธของเราได้ตื่นตัวขึ้นมานะครับ เพื่อ ให้ดินแดนแห่งนั้น เป็นดินแดนของชาวพุทธ มีการอนุญาต ให้สร้างมัสยิด ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐขั้นต้นนี่เจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายกองช่างหรือฝ่ายเทศบาลเนี่ยอาจจะยังไม่ตื่นตัวครับ นะครับว่า มีการดำเนินการของการก่อสร้างมัสยิดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและจะในพื้นที่นะครับจึงมีอนุญาตให้มีการสร้าง ต่อเมื่อมีการตื่นรู้ นะครับของพี่น้องชาวไทยพุทธ นะครับ เพื่อเข้าไปตรวจสอบ นะฮะการอนุญาตให้ดำเนินการของเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับในระดับพื้นที่ จึงรู้ว่า มีการสอดไส้ มีการขโมยให้ข้อมูลที่เป็นเท็จต่อเจ้าหน้าที่ ของรัฐ นะครับ ผมเองและคณะผู้นำ ได้ดำเนินการเรื่องนี้ให้ถูกต้องตามกฎหมายเสีย กฎหมายนี่คือกฎหมายของประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่กฎหมายอิสลาม โปรดเข้าใจตามนี้ในแผ่นดินไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชาติอิสลามชาติอเมริกันชาติ พม่าชาติลาวชาติเขมรหรือแผ่นดินใดแผ่นประชาติไหนก็ตามครับ จะเข้ามาดำเนินกิจกรรม นะครับใดๆในแผ่นดินไทยนี่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยเท่านั้น นะครับ จะมาอ้างกฎหมายของชนชาติตัวเอง นะครับไม่ได้เด็ดขาด นะครับ พี่น้องที่ชาวพุทธที่ฟังรายการผมต้องกราบขอบพระคุณ คนชื่อกฤษณพงศ์สอนน้อยนะครับ ท่านกฤษณพงศ์สอนน้อย นะครับ ได้ ขอตรวจสอบ กระบวนการทางกฎหมายในการขออนุญาต เราพบความไม่ชอบมาพากล ในกระบวนการในการทำ แล้วจึง ประสานงานมายังสำนักงานทนายความผม สำนักงานทนายความทนายโสนิสุวรรณีที่กำลังพูดจากับท่านอยู่ในนี้แหละ นะครับเพื่อสั่งให้ นะครับมีการดำเนินการภายใต้กฎหมายไทยเสียให้ถูกต้อง วันนี้ นะครับเมื่อมี หนังสือออกวันที่10 มกราคม เดือนนี้นะครับปี 65เนี่ย ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐดำเนินการโดยชอบด้วยกฎหมาย ปรากฏว่าวันที่12 2 วันย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ผู้ขออนุญาตที่อนุญาตโดยไม่ชอบ ก็ต้องขอยกเลิก นะฮะ ขอยกเลิกการอนุญาตขออนุญาต นางสาวสุนี สมะ นะครับนี่ขออนุญาตยกเลิกการก่อสร้างมัสยิด นะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งมายัง คุณกฤษณพงศ์สอนน้อยนายกเทศมนตรี ตำบลทรัพย์สมอทอด ผมเองก็แจ้ง ความคืบหน้าไปยังพี่น้อง ชาวไทย พุทธทั่วไทยทั่วโลกโดยเฉพาะ ผู้ที่ส่ง เงินคนละบาทคนละ10 บาทคนละ100 บาทคนละ500 บาท มาเข้าโครงการในการคุ้มครองพระพุทธศาสนาของเรา พระพุทธศาสนาของเราความมั่นคงของเราถูกสั่นคลอนด้วยปัญหาภายในและปัญหา ภายนอกอันนี้ พี่น้องที่รักและเคารพครับอันนี้เรารู้กันเพราะฉะนั้นเราอยู่ในช่วงของการทำงาน ต้องกราบขอบพระคุณ พี่น้องชาวไทยที่ทราบเรื่องนี้แล้วไม่หยุดนิ่ง ไม่อยู่เฉย นะครับ ได้ส่งเงินมาร่วมด้วยช่วยกัน ที่จะสนับสนุนกองกำลังนักรบชาวพุทธอย่างเช่นผม อย่างเช่นคุณกฤษณพงศ์สอนน้อยและอีกหลายพื้นที่ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใดที่ พระภิกษุ โดนกลั่นแกล้งด้วยเจ้าหน้าที่ของรัฐ
บอกบัญชีหน่อย
นะครับ พื้นที่ใดที่มีการก่อสร้าง อาคารศาสนสถานของลัทธิความคิด ต่างๆที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ท่านแจ้งมาที่เบอร์โทรศัพท์ผมได้นะครับ 098 555 7255 เราจะ เข้าไปร่วมด้วยช่วยกัน ทำให้ทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎหมายของไทย จะไม่ให้มีใครใช้อภิสิทธิ์อิทธิพลต่อคนไทย นะครับโดยเด็ดขาดนี่คือแผ่นดินประเทศไทยครับ ส่วนหมายเลขบัญชีเดียวนะครับที่มีอยู่ นะครับเป็นบัญชีของพี่น้องชาวไทยที่หัวใจตรงกัน ในการร่วมกันกอบกู้พระพุทธศาสนา ธนาคารกรุงเทพ สาขาจังหวัดอำนาจเจริญ เลขที่บัญชี 362 413 494-0 นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันในการสนับสนุนการต่อสู้การทำงานการออกรบ กับความไม่ถูกต้อง นะฮะของกลุ่มบุคคลที่กระทำต่อชาติต่อศาสนาต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องชาวไทยครับ หลายท่านอยากเห็น ตัวมัสยิดเป็นตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ยจะต้องมีการทุบตัวนี้ ทุบอาคารตัวนี้ วันนี้ ก็มีข้อสรุปแล้วว่า จะต้องออกหนังสือให้ข้าราชการ ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ สั่งให้มีการทุบ รื้อ นะครับอาคารที่ไม่ได้มีการขออนุญาต ไม่เช่นนั้น ข้าราชการจะต้องถูกดำเนินคดีโดยทันที ถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เห็นการกระทำความผิดกฎหมายแล้วยังปล่อยให้มีการกระทำความผิดกฎหมายในบ้านเมืองนี้ นะฮะเป็นเรื่องที่กระทำไม่ได้ครับเหมือนกับตำรวจ เห็นมีการปล้นลักวิ่งชิงปล้นต่อหน้า เห็นมีการก่อการร้ายต่อหน้า หากไม่เข้าไประงับยับยั้งถือว่าเป็นการ ละเลยการทำหน้าที่ของผู้กำกับกฎหมายนั่นเอง หรือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายเสียเองครับ ฉันใดก็ฉันนั้น หากเราเห็นการกระทำความผิดการสร้างอาคารสถานที่ที่ นะฮะไม่ได้ นะครับดำเนินไปตามข้อบทกฎหมายกฎกระทรวง ถือว่า รู้เห็นว่ามีการกระทำความผิดแล้วยังไม่ยับยั้ง สั่งให้ดำเนินการโดยชอบตามกฎหมายข้าราชการของเรา ที่มีหน้าที่กำกับให้ทุกอย่างเดินไปตามกฎหมายในประเทศไทยจะต้องถูกดำเนินคดีถือว่าเป็นข้าราชการที่ทำผิดเสียเอง นะครับนี่เป็นข้อกฎหมายที่คนไทยวันนี้จะต้อง สร้างความเข้าใจร่วมกันกับข้าราชการและทุกหน่วยงาน พี่น้องที่รักและเคารพครับ นั่นก็คือความคืบหน้า ของ ภารกิจในการปกป้องคุ้มครองศาสนา ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเมือง สถานการณ์การเมืองของประเทศไทย เริ่มต้นปีใหม่ขึ้นมาท่านก็เห็น การกักตุน สินค้า และการขึ้นสินค้าในตลาด นี่ในทางกฎหมายเขาเรียกว่าการผูกขาด นะครับประเทศไทยของเรานี่คือความล้มเหลวทางการเมือง นะฮะทางการเมืองตรงไหนครับคือนักการเมืองที่ควบคุม ราคาสินค้า รัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยเป็นรัฐมนตรีที่มาจากพรรคอะไรครับ พรรคประชาธิปัตย์ กระทรวงพาณิชย์ ที่ดูแลราคาสินค้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ดูแลเรื่องการปศุสัตว์ ท่านจะได้แลเห็นชัดว่า ท่ามกลางห่าลง นะครับ หมูงวดเนี่ย นักการเมืองของเรานอกจากไม่ปกป้องประชาชน ด้วยการเปิดเผยข้อมูล แล้วตั้งมาตรการในการที่จะแก้ไขอย่างทันท่วงทีแล้ว ยังเปิดโอกาสให้มีการกักตุนเนื้อหมูในตลาด นะครับ เพื่อผูกขาดตลาดเพื่อดึงราคาทำให้ คนไทยต้องซื้อราคาหมูในราคาที่แพงสูงลิ่ว จนเขาเปรียบเทียบว่าหาเงินมาทั้งวัน วันละ300 บาท ซื้อหมูได้เพียงกิโลเดียว เห็นไหมครับ ท่านจะเห็นนี่คือความล้มเหลวของพรรคการเมือง และนักการเมืองในระบบการซื้อขายเสียง เรา ย้อนหลังไปนิดเดียวเราจะเห็นกรณีของอหิวาลงคนไทย เรียกว่าโควิด นะก็มีการทุจริตกัน ในระบบ วัคซีนเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าประเทศไทยของเรานั้น เมื่อไล่จากปรากฏการณ์ที่ประชาชนไทยต้องรับภาระทั้งหมด ไล่ไป เราจะเห็นต้นทางอยู่ที่การเมืองของระบบของเรา ได้การเมืองทั้งตัวบุคคลที่ไม่มีความรู้ ความสามารถไม่มีวิสัยทัศน์ ในการมองปัญหาบ้านเมือง ในการแก้ไขปัญหาประชาชน ยังไม่มีจิตสำนึกที่รักบ้านรักเมืองรักประชาชน นะครับ แล้วนอกจากเกิดจากตัวบุคคลแล้วก็เกิดจากระบบการเมืองของเราที่วางเอาไว้ ในการสืบทอดอำนาจมาจาก การเมืองที่ผ่านมาเป็นเผด็จการทหาร สืบทอดอำนาจมาผ่าน กลไกรัฐธรรมนูญปี 2560 นี่แหละครับ เพราะฉะนั้น ปัญหาทั้งหลายที่ถาโถมมานะครับต่อคนไทยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโรคพิบัติโรคภัยโรคร้าย นะครับปัญหาความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ จนทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติทางน้ำเกิดอุทกภัยใหญ่ นะครับเกิดภัยแล้งขนาดใหญ่ นะฮะเกิดโรคระบาดลงเพลี้ยกระโดดลงสู่พืชพันธุ์ทางการเกษตร โรคระบาดที่กระจายไปสู่ นะครับ สัตว์ที่เป็นอาหารของมนุษย์รวมทั้งตัวมนุษย์เอง พวกเรานอกจากไม่สามารถที่จะตั้งรับได้แล้ว หน่วยงานของรัฐยังซ้ำเติมปัญหาประชาชนครับ จึงได้เวลาแล้วที่คนไทยทั้งหมด จะต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงปฏิวัติความคิดของตนเอง เพื่อปฏิเสธ พรรคการเมืองที่ไร้อุดมการณ์ ปฏิเสธตัวนักการเมืองที่ไร้คุณภาพเพื่อประชาชนปฏิเสธระบบทหาร ที่เข้ามากุมอำนาจการบริหารประเทศได้แล้ว มิเช่นนั้นทุกคนจะเดินไปสู่หายนะทั้งหมด คนไทยทั้งหมด นะครับที่ประสบหายนะตั้งแต่ปี 2557 วันนี้ ก็ยังไม่สามารถที่จะรอดพ้นจากหายนะนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการ ที่โรงงานอุตสาหกรรมทั้งหลาย นะครับที่เลิกฐานการผลิตจากประเทศไทยไปอยู่ประเทศลาวประเทศเวียดนาม วันนี้เขาไม่ได้กลับมาประเทศไทยอีกแล้วนะครับ เพราะ ที่ที่เขาไปอยู่นั้นแรงงานถูกที่เขาไปอยู่นั้น นะครับสามารถขนส่งการตลาดไปสู่ทั่วโลกได้ วันนี้คนไทยจึงเป็นเปรียบเสมือนเมืองร้างครับ ไม่แปลกที่เราจะเห็นการรายงานข่าวในย่านเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของประเทศไทย เช่นบริเวณสีลมสุขุมวิทจะกลายเป็นเมืองร้างและมันจะเป็นตลอดไปครับ ถ้าอยู่ภายใต้โครงสร้างการบริหารการเมืองและการจัดการประเทศแบบนี้ การเลือกตั้ง เป็นเพียงแค่จังหวะ ในการที่จะรอมชอม ไม่ให้บ้านเมืองกลายไปเป็นสงครามล้างกันเท่านั้นเองแบบพม่า แต่ถ้าประชาชนคนไทย ไม่ปฏิวัติความคิดปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองร่วมกันอย่างถึงรากถึงโคนอย่างจริงจังไม่มีทางที่เราจะทำให้ประเทศของเราเจริญขึ้นมาเหมือนอดีตครับ ร้านค้าที่เจ๊งไปแล้วในธุรกิจเล็กธุรกิจกลางธุรกิจใหญ่ก็จะเจ๊งต่อไปครับ ภาคการเกษตรที่ลำบากจากภัยพิบัติทั้งหลายก็จะไม่รับการชดเชย ไม่รับการฟื้นฟูอย่างยั่งยืนไม่ได้เข้มแข็งต่อไปครับ นี่คือความจริงพี่น้องที่รักและเคารพครับเพราะฉะนั้น การหันหน้าเข้ามาเผชิญความจริงยอมรับความจริง จึงเป็นสถานการณ์จริงที่เราจะเดินไปข้างหน้าและแก้ไขบ้านเมืองเราได้คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปฏิรูปหรือปฏิวัติการเมืองการปกครองการบริหารราชการแผ่นดิน นะครับนั่นคือความจริงที่คนไทยจะต้องยอมรับกัน พี่น้องที่รักและเคารพครับ มาถึงวันนี้ จึงอยากให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่แลเห็นภารกิจร่วมกันของพวกเรา นะครับขอให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยทุกท่าน นะครับเพื่อที่จะฟันฝ่านะครับ การบริหารจัดการประเทศจะต้องเปลี่ยนแปลงทุกมิติการปฏิรูปบ้านเมืองจะต้องเกิดขึ้นกฎหมายกฎกระทรวง คำสั่งทุกอย่างที่เอาเปรียบประเทศไทยที่ทำลายประเทศไทยจะต้องถูกยกเลิกเพิกถอน เพื่อสร้างระบบกฎหมายกันขึ้นมาใหม่เพื่อปกป้องประเทศไทยของเราทั้งเศรษฐกิจการค้าการลงทุนคุณภาพชีวิตของเรารวมทั้งการศึกษานั่นโอกาสในการที่จะ ฟื้นตัวของเราจึงจะเกิดขึ้นจึงจะนับหนึ่งขึ้นมาได้จริงนะครับ วันนี้ผมทนายโสนิ สุวรรณี นะครับขอฝากกำลังใจไปยังพี่น้องชาวไทย นะครับในปีใหม่ของเรา นะครับเราต้องฝ่าฟันด้วยกันนะครับต้องเติมปัญญาและข้อเสนอที่ถูกต้องในบ้านเมืองของเราร่วมกัน นะครับออกจาก กลโกงเล่ห์เหลี่ยมของชนชั้นผู้ปกครองของนักการเมือง นะครับที่ยังไม่ใส่ใจต่อสถานการณ์ นะครับความเป็นไปความเป็นอยู่ความเดือดร้อนจริงของประชาชนชาวไทย นะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับขอความสุขสวัสดีและกำลังใจจงมีแก่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ